แบบ ถ่าย vlog ดีไหมนะ
แล้วไปดูที่ Effect
ใช่ค่ะทุกคนมาพบกันตอนเช้านะคะ ที่เรายังไม่ได้นอนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:25 นาทีนะคะ เพื่อทำงานเสร็จนะคะ แล้วก็ดูซีรีส์นะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะ เรามีเรียนเช้าด้วยนะคะ ทุกคนก็เลยแบบ คิดก็คือนอนนั่งคิดใจแบบ ถ่าย vlog ดีไหมนะก็ถ่ายก็แล้วกันนะคะ ก็คือจะเป็น vlog week นะคะทุกคนก็คือวันนี้เป็นวันอังคารแล้วนะเพราะว่าวันจันทร์ข้าวไม่มีเรียนนะคะข้าวก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ วันนี้นะคะข้าวมีเรียนนะคะทุกคนตอน 10 โมงเช้านะคะ เจอกันอีกทีตอนเช้านะคะ ตอนแต่งตัวแต่งหน้าเตรียมไปเรียนนะคะ เจอกัน วันนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะไม่แต่งหน้านะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นสิวทุกคนดูสิ สิวเต็มเลย ก็เลยทาแค่ สกินแคร์นะคะ แล้วก็กันแดดนะคะทุกคนแล้วก็ลิปสติกแค่นั้นพอ
เสร็จแล้วไปดูที่ Effect Control ของ Adjustment Layer
นี่นะคะทุกคนเป็นเวลา ตี 2:40นะคะ ทุกคนวันนี้เราก็นอนดูซีรีส์ ยันเช้าอีกแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้เช้านะคะ มีเรียน เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ภาพยนตร์นะคะ ก็จะได้ดูภาพยนตร์แล้วก็วิเคราะห์ในภาพยนตร์ที่เราดูนะคะ แล้วแต่อาจารย์เขาจะให้วิเคราะห์เราว่าจะวิเคราะห์อะไรนะคะ จะเป็นวิชาเสรีนะคะ เป็นวิชาที่เรียนง่ายนะคะ ทุกคนแต่ก็แบบ ใช้สมองในการคิดวิเคราะห์นิดหน่อยนะคะ ตอนทำงานอะไรแบบนี้เนาะเรื่องนี้คนเขาดูกันไปจะหมดแล้วอะทุกคนเขาเพิ่งได้ดู เขาบอกว่าน้ำตาไหล ว่าน้ำตาแบบไหลพรากเลยนะคะ เรื่องนี้ คือแบบวันนี้ข้าวทำอะไรเยอะมากมายเลยนะคะ แต่ แบบว่าข้าวลืมถ่ายทุกคนข้าวลืมถ่าย ก็คือแบบว่าไม่ได้จับกล้องนานแล้วมันแบบลืมถ่ายแล้วคือข้าวเป็นคนแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์ไปแล้วทุกคน เล่นก็เล่นแป๊บเดียวแล้วก็เก็บอะไรเงี้ยก็จะไถ่โทษในวันที่เหลือแล้วกันนะคะ ทุกคน ก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะคะ ข้าวตื่นเช้าอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าข้าวจะนอนกี่โมงนะ เพราะยังดูซีรีส์อยู่ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
You don't miss a thing, do you?
No, I don't.
You knew me. I wanted to impress him, make him feel proud of me. Never, never heard from him again.
มันง่วงนอนนะ
I went to New York City once. Yeah. I didn't much care for it. It's crowded and dirty.
เออมึงก็ต้องแบบเลยไปปุ๊บมึงก็ต้องเบรก
ใช่ ใช่คนเดียวอ่ะ
แล้วมึงก็วิ่งออกมาเอากล้อง
แล้ว คนมันเยอะแน่เลยอ่ะมันหยุดยาวอ่ะ
ตอนนี้ข้าวถึงหอแล้วนะคะทุกคนข้าวก็แบบว่าเพิ่งอ่านคลิป TikTok ไปเมื่อกี้นะคะอ่านแบบว่าแต่งหน้าเล่นค่ะเพราะว่าข้าวได้สินค้าฟรีมานะคะ จะเป็นน้องบัชตัวนี้เลย จะเป็นตัวใหม่ของน้องคาเกะนะคะทุกคนจะเป็น Bunny Chic Pop นะคะทุกคน ชื่อน่ารักมากเลยอะทุกคนแล้วอันนี้ที่ข้าวได้มาจะเป็นสี ที่ข้าวได้มาจะเป็นสีชมพูนะคะทุกคนเห็นไหมปัดแล้ว เป็นพูอ่อนๆน่ารัก นี่ทุกคนข้าวภาคภูมิใจมากข้าวติดขนตาครั้งแรกแต่ข้าวรู้สึกว่าข้างเนี้ยสวย สวยที่สุดแหละอันนี้ติดครั้งแรกอันนี้ติดครั้งที่สองรู้สึกว่าจะตัดขนตาสั้นไปนิดนึงนะคะทุกคนข้างหน้ามันงนๆขึ้นมาด้วย นี่เห็นไหมข้างนี้มันจะดูโอเคกว่าข้างนี้มันจะแบบดูสั้นๆแล้วก็งนๆนิดนึงนะทุกคน แต่ก็พอได้แหละแต่ขนตามันสวยมากเลยอะข้าวซื้อมาจากพี่จีนนะคะพี่สาวจีน ได้มา5คู่40กว่าบาทมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ5คู่40หรือ50กว่าบาทนี่แหละทุกคน
The next day, later.
สวัสดีตอนเย็นนะทุกคนก็คือวันนี้นะคะไม่ได้ไปเรียนเนาะทุกคนเพราะว่าตอนแรกจะไปเรียนแต่แบบว่าข้าวนอนเช้าไง แล้วมันก็เลยนอนเพลินแล้วฝนตกด้วยอากาศดีนะคะก็เลย ไม่ได้ตื่นทุกคนตื่นไม่ทันก็เลยไปไม่ทันนะคะตอนนี้วันนี้ก็เลยแบบอยู่แต่ห้องนะคะก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรให้ทุกคนดูเลยแล้วก็มาถ่ายตอนที่เข้าดูซีรีส์ให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ยังนอนดูซีรีส์อยู่เป็นเวลา ตี 4ค่ะทุกคน ตี 4 4 นาที ตอนนี้เราก็ยังดูซีรีส์เรื่องใหม่แล้วก็สมัครแอปใหม่เป็นที่เรียบร้อยพรุ่งวันนี้มีเรียนตอนบ่ายนะคะแต่เขาจะตื่นตอนเช้านะเพื่อว่าจะไปซักผ้านะคะ เจอกันตอนเช้าค่ะ นี่ทุกคนก็คือแต่งหน้าเสร็จแล้วเหมือนเดิม แล้วก็แบบตอนแรกเข้าแบบกะจะไม่ติดขนตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าจะไปเรียน แต่คือแบบว่าเพื่อนส่งมาบอกอาจารย์บอกว่า ยกคลาสกระทันหันข้าแบบเอ้าเขาเลยติดขนตาเลยจะได้แบบทำงานต่อก็คือเดี๋ยวข้าจะไปถ่าย TikTok นะคะแล้วก็อัดคลิปอะไรต่างๆนะอาจจะไลฟ์สดด้วยบางทีนะคะแต่ตอนนี้ข้าจะไปซักผ้าก่อน ข้าวยังไม่ได้กินอ่ะเดี๋ยวซักผ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวทำกับข้าวกินกันนะคะ มาแกะพัสดุกันนะคะทุกคนก็คือปกติข้าวจะถ่ายคลิป TikTok แล้วก็แกะใช่ไหมแต่วันนี้ข้าวจะมาถ่ายใน YouTube นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มที่ข้าวใช้ประจำนะคะนี่ ใช้หมดไปหลายขวดแล้ว อันนี้ก็ถึงเมื่อวานเพิ่งถึงเมื่อวานนะคะทุกคน นี่นะคะจะเป็นเซรั่มซิปบิงนะคะทุกคน จะเป็นแบบว่าเซรั่มที่ข้าวใช้เป็นประจำคือข้าวแกะให้ดูแค่นี้แหละแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวไปแกะใน TikTok เหมือนเดิม ตอนนี้เรากำลังดูซีรีส์อยู่นะคะแต่ว่าเราก็หิวแล้วเราก็เลยสั่งข้าวโพดอบชีสมากินนะ ร้อนๆเลยนะคะทุกคนเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ กำลังร้อนๆเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหม หอมชีสมาก อร่อยมากทุกคน
เอ้ยถึงแล้วเว้ย เอ้
รถสองคันมากี่คนครับ
มา1 2 3 4 5 6 6คนแล้วก็เอามอไซค์อีกคันหนึ่ง กำลังมาเดี๋ยวผมจ่าย
อ๋อมอไซค์สาม
ก็เป็น3แหละ
ใช่
มอไซค์สามคันแล้ว
ลืม
แล้ว
ก็คน
6
เป็นเด็กไหมคะ
นักศึกษาหมดเลยครับเด็ก
ที่ไหนมอพะเยา
มอเพียวค่ะ
มพะเยาครับ
มีบัตรไหม
มี
อันนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สนใจให้ทำให้ใหม่วะ
เอาบัตรนิสิตได้ไหม
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
เรามาใช่เรามาทำอะไรที่นี่
เรามาทำตามวันนี้เรามาทำอะไรคะ
นั่นสิครับ เรามาถ่ายงานนะ
ย้อนแสงบ้างไม่รู้ถ่ายไปก่อนค่อยว่ากัน
น้ำไม้ดูกล้องด้วย ไม่ร้อน
ถ่ายสลิปไว้หน่อยนะคะ
เออ
นี่คือทำอะไรต่อ
ใช่เหลือถ่ายตรงไอ้สะพาน
แล้วก็ถ่ายสะพานไม้
เพราะว่าถ่ายแค่ไม่ครบ1 นาทีด้วยซ้ำนะ
ตรงนี้เสร็จ
ฟังฟัน
ถ่ายตรงสะพานตรงศาลาตรงสะพาน
ให้ก้าวเดิน
ใช่ปะพี่ อ๋อกินอะไรเมื่อกี้ไง
กูสัมผัสได้ว่ามัน
มา วันนี้เรามาถ่ายงานที่ อุทยานอะไรวะชื่ออะไรนะ
แห่งชาติแม่ปืมแห่งชาติปะวะ
มันอุทยานแม่ปืมเฉย
อุทยานแม่ปืม
เอ้ยมีแห่งชาติมี
นั่นไง อุทยาน
National
ก็ใช่ก็บอก
National อะไรก็อุทยานแห่งชาติ
แห่งชาติไง National อะไรว่ามาเอะพูเอ็ม นาติออนนอลอาจารย์ติออนนอลแล้ว
ลองหันมาหน่อยดิ เย้ ทุกคนกล้องนู้นด้วยกล้องนู้นด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ชัดแน่นอนกล้องกาก ถ่ายให้รู้ว่าถ่ายเฉย
ฮะ
เออ
จริงๆ
อะไรปลาหางนกยูง
นกยูงทำรังใต้น้ำ
เออ
สัตว์น้ำ
หลับตา ทำใจให้สงบ ยุบหนอ
ของหนอ
ยังทะลุ
เป็นคนสีไหนครับเนี่ยว่าภาษีคุ้ม
No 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 ผมเป็นคนอิงแลนด์
อิงซ้ายอิงขวา
อิงพาอาไซ
ใช่อะ มันเลยดูก็แปลกนะ
หนึ่งสอง
แต่ยิงโอ้แต่ อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ใช่
เหมือนกันมาเลย
กูคนละท่า
3 2 1ไปฮอตชอบ
ไปไหน ชะลอ สองฝั่งไปชิว คนนี้เขาจะชิวกว่า น้ำหนึ่งขวด
หน่อยค่ะ ไอติมแห้งด้วยค่ะ
กินหมดแล้วนี่คือเหรอ
เดี๋ยวรอบนี้เอาจริงนะ
กลัวพังรอบนี้ละ
น้องคิวสารอด
โอเคไหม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 โอเค
ไหม
Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they did it with expert timing.